สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้ก็กิน กะเพราเครื่องในไก่ นะคะ นี่ หิวหิวอีกแล้ว ใส่พริกนะคะ วันนี้ตำใหญ่ๆเลยขี้เกียจซอย ขี้เกียจหั่นเนาะ แต่ว่าตุ๋นไก่มันไม่ได้ใหญ่นะทุกคน มันไม่ใช่ชิ้นใหญ่ น่าจะเป็นไก่เล็ก กับข้าวร้อนๆ เพิ่งสระผมมานะ ผมยังไม่แห้ง ใช้เวลาเคี้ยว <laughs> แล้วก็มีน้ำซุปผัก ชื่นใจมาก น้องกระรอกมากิน วาฟเฟิล พี่วางไว้ให้นะทุกคน ดู มันโต๊ะข้างนอกนะ นี่ เห็นไหม น่าจะหิวแหละ วาฟเฟิลเด็กๆทานไม่หมดนะ มันไม่หมด มันเป็นแค่ขนมปังนะทุกคน น้องสักกินได้ จะทิ้งไปก็เสียดายเนาะ พี่ก็เลยไปวางไว้ให้บนโต๊ะนะ ตั้งหน้าตั้งตากินมาก กินแบบไม่แบ่งเพื่อนด้วยนะ มีเพื่อนมา ไล่เขานะ ไล่กัด ไล่จิกนะ <coughs> น้ำผัดมันเค็มอ่ะ นิ้วของเขานะคะ มี5 นิ้ว น้องกระรอกนะ หยิบจับได้เหมือนคนเลยเนาะ แต่ว่า หยิบจับได้แต่เล็กๆ แบบเบาๆนะ ชิ้นเบาๆ ถั่วฝักยาว กำละ10 บาทบ้านเรานะ ตอนนี้ ที่ประมาณ5 ดอลลาร์กว่า <coughs> คือ200เกือบ200นะ ผัดกะเพรา กะเพราน่าจะได้กินมื้อสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่า มันเข้าฤดูหนาวเนาะ เข้าฤดูหนาวแล้วทีเนี้ย มันตาย อันนี้เป็น รอบสุดท้ายที่พี่ตักมา ก็วันนี้แหละ แล้วก็ มันจะไม่แตกยอดแล้วนะ ถ้าไม่ตายนะ ไม่ตายก็คือไม่แตกยอดแล้ว ตอนนี้ที่นี่หนาวค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มีหันหน้ามาทางพี่ด้วย กินโชว์นะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ เขาก็ กินโชว์นะ เขาก็กินโชว์อยู่ดีกว่า กินให้เราดูนะ มือพี่มันสั่นทุกคน จะ8 นาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ กลัวทุกคนจะเบื่อเอาเนาะค่ะสวัสดีค่ะ